只此今生就这样已足够。
ตอนที่171ปากน้ำเต้าก่อเขาซากศพจิงกวน ภายในโถง นอกจากสีเฟิ่งเหนียนและสีเว่ยสงแล้ว สี่คนที่มีตำแหน่งและกุมอำนาจสูงก็คือ ฉูลู่ซันผู้พิทักษ์แดนเปยเหลียง หยวนจัวจงผู้บังคับการทัพมา โจคังรองผู้บังคับการทัพมา และกู้ต้าจูรองผู้บังคับการทัพทหารดาบ สำหรับข้อเสนอของสีเฟิ่งเหนียนให้รักษาการเมืองหูโถอย่างตายตัว ฉูลู่ซันและหยวนจัวจงต่างไม่แสดงท่าทีใด กลับเป็นโจคังและกู้ต้าจูที่โต้แย้งกันเอง กู้ต้าจูมีความเห็นต่างจากสีเฟิ่งเหนียน แต่โจคังซึ่งมาจากค่ายเก่าเจ้อกู เห็นด้วยกับแนวคิดของสีเฟิ่งเหนียน กู้ต้าจูไม่สนใจว่าสีเฟิ่งเหนียนจะอยู่ในห้องโถงด้วย ยังไม่ไว้น้ำใจแม้แต่น้อยว่า ยุทธวิธีการรบที่ดำเนินการฉุกละหุกแบบนี้ เลวร้ายกว่าการเปลี่ยนตัวแม่ทัพกลางศึกเสียอีก เรื่องใหญ่ทางการทหารของแผ่นดิน ไหนเลยทำเป็นเรื่องเด็กเล่น โจขังก็โต้เถียง น้ำไม่มีรูปลักษณ์ที่แน่นอน การทหารไม่มียุทธวิธีตายตัว เปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ ไม่เหมาะสมตรงไหน นอกจากย้อนถามแล้ว โจคังยังกล่าววาจาแฝงความในลึกล้ำตอนนั้นเปยเหลียงของข้ากำหนดแผนการใช้กำลังทหารของโยโจและเหลียงโจ แม่ทัพใหญ่และหลี่อี้ซันยังอยู่ ตอนนั้นสมมติกันว่า เปยหมังลงใต้ผ่านทางเปยเหลียงและจี้โจ พวกป่าเถื่อนเปยหมังคิดเพียงว่า เปยเหลียงคือเมืองใหญ่ที่ป้องกันแน่นหนา อ้อมผ่านไปไม่ได้ก็วางกำลังสัก50-60 หมื่นนายขัดขวางทัพชายแดนเปยเหลียงของข้า ไม่ใช่สถานการณ์ระดมกำลังทั้งแผ่นดินบุกโจมตีโยโจ เหลียงโจและหลิวโจอย่างตอนนี้ นโยบายกฎเกณฑ์นั้นไม่มีชีวิต แต่นักรบเปยเหลียงของข้ามีชีวิต ทัพม้าชายแดน10 กว่าหมื่นนายของเหลียงโจยิ่งไม่ใช่พวกกินผัก โจคังเน้นหนักคำว่าเปยเหลียงของข้า อีกทั้ง ยกเรื่องการทหารในสมัยแรกและทัพม้าชายแดนของเปยเหลียงมาเอ่ยถึง แฝงความในอย่างเห็นได้ชัด กู้ต้าจู่อย่างเจ้าเป็นคนนอกเพิ่งมาทีหลัง เป็นแค่รองผู้บังคับการทหารราบ เปยเหลียงให้ความสำคัญกับทัพม้า เหลียงโจยิ่งเป็นเช่นนี้ กู้ต้าจู่อย่างเจ้า สมควรรู้จักกาลเทศะสักหน่อย อันที่จริง ในกองทัพและในราชสำนักนั้นก็พอๆกัน ไม่เพียงแบ่งอาวุโส ยังให้ความสำคัญกับพื้นเพชาติกำเนิด สีเฟิ่งเหนียนขมวดคิ้ว แต่ไม่ได้พูดสิ่งใด กู้ตาจู่ก็ไม่ฉีกหน้า แต่สีหน้าไม่นับว่าน่าดูชม เอ่ยเสียงเย็นเยียบว่า ข้าว่าไปตามเนื้อผ้า ไม่มีผู้ใดปฏิเสธว่ากำลังรบของทัพม้าชายแดนเปยเหลียงไม่ได้การ เพียงแต่ว่ามีกำลังรบแข็งแกร่ง ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้นำทัพจะล้างผลาญได้ตามอำเภอใจ เรื่องการศึกในสมรภูมิ ก็เหมือนการประหัตประหารบนกระดานหมาก มือวางแผ่นดินที่ดีแต่วางเบี้ย ต่อให้ทำลายความได้เปรียบของอีกฝ่าย หรือสังหารมังกรได้สำเร็จในเวลาหนึ่งในสถานที่หนึ่ง แต่สำหรับทั้งกระดานยังคงได้ไม่คุ้มเสีย ข้าไม่อยากให้ทัพเปยเหลียงมีพละกำลังอย่างมือวางแผ่นดินระดับ10ตวนแต่กลับมีสายตาแค่ระดับ6ตวน บัดนี้เปยเหลียงครองสี่โจ ในสี่โจมีด่านสำคัญ ด่านยิ่งใหญ่ เมืองฐานที่มั่น และเมืองต่างๆนับร้อย นำเบี้ยตัวเดียวอย่างเมืองหูโถ ไปกำหนดว่าเบี้ยอีกเกิน100ตัวจะอยู่รอดหรือดับสูญ สมควรประเมินข้อดีข้อเสียให้มากหรือไม่ โจขังจู้ปากพลางเอ่ยว่า น้ำเสียงแบบนี้ฉะไหนข้าฟังแล้วเหมือนเฉินจือเป้ากำลังเป็นคนพูด กู้ต้าจู่เอ่ยด้วยสีหน้าโมโห โจเจ้อกู วันนี้ข้าเอ่ยวาจาต่อหน้าแม่ทัพโจคังผู้ยิ่งใหญ่และเปยเลียงอ่อง ทัพเปยเหลียงไม่สมควรปฏิเสธเฉินจือเป้าไปเสียทั้งหมด กระทั่งเปยเลียงอ๋องยังกล่าวถึงอย่างชัดแจ้งว่า ในทัพชายแดนไม่สมควรห้ามอูเป้ยจีเย่าที่เฉินจือเป้าเรียบเรียงขึ้น เหตุใดมีแค่ทัพของเจ้าที่ห้ามปรากฏแม้แต่เล่มเดียว โจคังเจ้าจะดื้อด้านเลียนแบบจงหงอูอย่างนั้นหรือ เจ้าเห็นว่าข้าขัดหูขัดตามานาน ข้าเองก็เห็นว่าเจ้าขวางหูขวางตามานานเหมือนกัน หากเป็นยามปกติ หยวนจัวจงจะช่วยไกล่เกลี่ย แต่คราวนี้หยวนจัวจงปิดปากเงียบ ทำสีหน้าผ่อนคลายสบายๆฉูลู่ซันยิ่งมีนิสัยเลวร้ายเต็มท้อง ยิ้มตาหยี มองสองคนถกเถียงกันหน้าดำหน้าแดง สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงราบเรียบ ผู้ที่มีคุณสมบัติมาถกปัญหาปรึกษาหารือกันที่นี่ หมวกคนนางบนศีรษะล้วนเป็นระดับขั้น2ขั้น3สมควรพูดความในใจออกมาให้หมด ทว่าเรื่องเมืองหูโถ ให้ตรวจสอบรอยรั่วและปะซ่อมที่บกพร่องได้แต่เรื่องการตัดสินใจรักษาการอย่างตายตัวห้ามเปลี่ยนแปลง วาจานี้เอ่ยต่อกู้ต้าจู่ จากนั้นก็เอ่ยกับโจคัง อูเป้ยจีเย่าของเฉินจือเป้าไม่ต้องห้ามอีก หลังจากเจ้ากลับไปแล้วให้นำขบวนคัดมาหนึ่งม้วน แม่ทัพในกองล้วนต้องทำหมด คัดจบแล้วให้ส่งมาที่จวนผู้พิทักษ์แดน ข้าจะอ่านตรวจด้วยตนเอง ผู้ใดให้คนอื่นคัดให้หรือไม่ยอมคัด ข้าจะไปสนทนากับเจ้าให้ดีที่ทัพเจ้า หากตกลงกันไม่ได้ ค่อยให้เจ้าไปเป็นพลทหารที่โยโจ โจคังทำหน้าฝาดขม พยายามต่อรองอย่างระวัง ท่านอ๋องตำรานั่นมี10 หมื่นกว่าตัว หนึ่งม้วนก็เกือบหมื่นตัว ตอนนี้การศึกกำลังติดพัน ขอรอจนมีเวลาว่างก่อนได้หรือไม่ สีเฟื่องเหนียนหน้าตึง อย่างนั้นเราคุยความในใจกันก่อน ไม่ก็จิบสุรา ให้พี่สาวข้าสั่งกับแก้มให้ กินอิ่มดื่มหนำแล้วแม่ทัพโจจะได้เดินทางไปโยโจ โจคังรีบโบกมือ ไม่ต้องไม่ต้อง กลับไปข้าจะจุดตะเกียงคัดลอกทั้งคืน พวกในกองในสังกัด รับรองว่าใน10 วันคัดจบไม่ตกหล่นสักตัว จนรองผู้บังคับการทัพม้าทัพทหารราบทั้งสอง ออกจากจวนผู้พิทักษ์แดนไปยังเมืองที่ตั้งกระโจมบัญชาการของตนเองแล้ว หยวนจั่วจงถึงยิ้มเล็กน้อยพลางเอ่ยว่า ที่แท้ถูกโบยคนละ50 ไม้ สีเฟิงเหนียนเอ่ยอย่างกังวล โจคังถูกโบย50 ไม้ แต่กู้ต้าจูอาจรู้สึกว่าถูกโบย500 ไม้ หยวนจั่วจงถามขึ้น อย่างนั้นให้ข้าเรียกตัวไว้แล้วสนทนากันส่วนตัวหรือไม่ แม่ทัพกู้ไม่ใช่คนดื้อรั้น ขอเพียงเอ่ยเหตุผลกระจ่าง แม่ทัพกู้ย่อมรับฟังได้ สีเฟิงเหนียนออกจะจนใจ แต่ปัญหาอยู่ที่ข้าไม่มั่นใจว่าจะเอ่ยได้กระจ่าง ถึงตอนนั้น กลับกลายเป็นว่าราดน้ำมันบนกองเพลิง ทำให้แม่ทัพกู้ยิ่งยืนกรานความคิดตนเอง มิสู้ปล่อยให้ข้าทำลึกลับไปแบบนี้ แม่ทัพกู้ไม่แน่ชัดว่า ในน้ำเต้าข้าเป็นยาวิเศษหรือกอเอี้ยหนังหมา ได้แต่บีบจมูกปฏิบัติตามแล้ว สีเฟิงเหนียนเห็นว่าในโถงเหลือเพียงสีเว่ยสง พี่รองหยวนและฉูลู่ซัน จึงยิ้มหน้าเจือนแล้วกล่าวว่า ตอนนี้ล้วนเป็นคนในครอบครัวแล้ว ในที่สุด ก็ไม่ต้องวางมาดยอดคนอย่างยากลำบากอีกต่อไปแล้ว ขณะที่ฉูลู่ซันชมมองเรื่องน่าขันระหว่างโจคังและกู้ต้าจู่ สายตาก็ยังจับจ้องกระบะทราย เป็นที่ทราบกันทั่วทั้งทัพเปยเหลียงว่า ตั้งแต่ฉูลู่ซันเห็นกระบะทรายครั้งแรกก็หลงไหลลุ่มหลง ช่วงแรกๆไม่ว่ามีหรือไม่มีเรื่องการศึก ฉูลู่ซันก็มักจ้องมองกระบะทรายจำลองลักษณะภูมิศาสตร์ของแต่ละแคว้นแต่ละพื้นที่อย่างเหม่อลอย ไม่มีผู้ใดเข้าใจว่าของเล่นนี้มีสิ่งใดน่าดูชม อูสู้ชายาอ๋องเคยถามฉูลู่ซัน เขาเอ่ยถึงความจริงให้ฟังว่า ก็เหมือนการอ่านตำรา อ่านตำราร้อยรอบความหมายแห่งตำราย่อมปรากฏเอง ต่อมาจงหยวนครองอำนาจ สกุลสีและสกุลเจ้าแยกบ้าน ฉูลู่ซันอยู่ในบ้านของสกุลสีก็มีกระบะทรายไม่ต่ำกว่าร้อย เล่าขานว่าที่มีขนาดใหญ่สุดก็กินพื้นที่ทั้งชั้น หากจะมองกระบะทรายขนาดใหญ่นี้ ต้องขึ้นบันไดไปชั้นสองแล้วมองลงมา ฉูลู่ซัน มองบริเวณที่เป็นเมืองหูโถทางเหนือสุดของเหลียงโจวบนกระบะทรายและมองไปบริเวณที่เป็นเมืองเสียกวงทางใต้สุดของปากน้ำเต้าโยโจ เอ่ยเสียงเบาว่า เมืองหูโถไม่ใช่ว่ารักษาการ1 ปีไม่ได้ ข้าคิดเหตุผลหนึ่งออกไม่แน่อาจเกลี้ยกล่อมกู้ต้าจู่ได้ เขาเอ่ยพึมพำว่า ตั้งแต่เปยมังเลือกตงจัวเป็นต้าอ๋องราชสำนักใต้ ยิ่งกว่านั้น ยังระดมกำลังทัพใหญ่100,000 นายแบ่งออกเป็น3เส้นทางมากดดันเป่ยเหลียงเต้า ก็หมายความว่าเป่ยมังตัดความคิดจะเคลื่อนทัพลงใต้ผ่านทางจี้โจและสองเหลียวโดยสิ้นเชิงแล้ว แสดงว่าแผนการที่เรากำหนดในปีนั้นต้องมีช่องโหว่ ที่พวกเราต้องทำไม่ใช่แค่เพียงปะซ่อม แต่ต้องล้มคว่ำทั้งกระดานในบางแห่ง พวกเราก็เคยคาดการณ์ในแง่ร้ายที่สุดแบบนี้ แต่ตอนนั้นเหมือนเป็นศัตรูกับบุคคล ยกตัวอย่างเช่น มันเป็นศัตรูกับหลี่ฉุนกังเทพกระบี่ พวกเราคาดเดาว่า หลี่ฉุนกังอาจสำแดงกระบวนท่าสองแขนเสื้ออสรพิษเขียวหรือไม่ก็กระบี่เบิกประตูสวรรค์ สีเว่ยสงเอ่ยเสริม ตอนนั้นคิดเพียงว่าในสองกระบวนท่านี้จะสำแดงกระบวนท่าใดกระบวนท่าหนึ่ง คาดไม่ถึงว่าจะสำแดงทั้งสองกระบวนท่าพร้อมกัน ฉูลู่ซันกล่าวต่อไปว่า แบบนี้ก็ดี การศึกเมืองหูโถยิ่งดุเดือดรุนแรง แนวป้องกันเหลียงโจก็ยิ่งดูคับขันอันตราย โอกาสที่เราจะพิชิตศัตรูด้วยกลเม็ดอันแยบยลก็ยิ่งมาก ปีนั้น หยวนจัวจงยิ้มพลางกล่าวต่อ ปีนั้นฉูลู่ซันเห็นต่างต่อแผนการที่หลีอี้ซันวางไว้ รู้สึกว่าเที่ยงตรงเกินไป คิดแต่เพียงว่าไม่พ่ายแพ้แต่ไม่ได้คิดว่าจะชนะอย่างไร ฉูลู่ซันยิ้มยิ้ม ตอนนี้หวนนึกถึง ตอนนั้นต้องทำแบบนั้น หากไม่มีความกลวงเปล่าที่ปิดบังมา20 กว่าปี ไหนเลยมีพื้นที่ว่างในวันนี้ เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองสีเฟิ่งเหนียน จากนั้นก็ฉีกยิ้มบานเพื่อประจบเอาใจ หัวเราะแห่ๆแล้วเอ่ยว่า นี่เป็นเพ่อท่านอ๋องให้แรงบันดาลใจข้า ไม่อย่างนั้นด้วยมันสมองน้อยนิดของข้าเคาะจนกะโหลกแตกก็คิดไม่ออก มีเพียงเวลานี้ ที่ทำให้ผู้คนนึกถึงฉูลู่ซันที่แย่งชิงตำแหน่งตัวประจบอันดับหนึ่งกับหลี่กงเต๋อ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มและกล่าวว่า เอ่ยจริงจัง ฉูลู่ซันทำท่าจริงจัง ท่านอ๋องคิดได้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ความเสี่ยงมากไปสักหน่อย รู้ว่ากู้ต้าจูไม่รับปากเท่านั้นเอง สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า สีเว่ยสงมองบริเวณปากน้ำเต้าโยโจบนกระบะทราย ยากโจมตี สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงทุ้ม หลังโจมตีได้แล้วจะยากรักษาการหรือรักษาการได้ง่าย พวกเราเคยให้โอกาสเปยมังแล้ว หยวนจัวจงหรี่ตา ดังนั้นป้อมค่ายทั้งหมดที่มีเมืองด่านว่อกงและหลวนเฮ่อเป็นศูนย์กลาง ดูแล้วรักษาการตายตัวอย่างมัดมือมัดเท้ารอคอยความตายทำให้เปยมังเป็นฝ่ายล่าทิ้งโอกาสนี้ไปเอง เคราะห์ดีที่ฉีตังกัวซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของสีเสียวเช่นเดียวกันกับหยวนจัวจงและฉูลู่ซัน ไม่ได้อยู่ในโถงนี้ ไม่อย่างนั้น คงได้ปวดหัวว่าเหตุใดตนเองถึงได้โง่เง่าขนาดนี้ สีเฟิงเหนียนเอ่ยพึมพำว่า เริ่มแรก เป่ยหมังพุ่งเป้ามาที่การบีทาเป่ยเหลียงให้ราบและตะบึงโดยตรงเข้าสู่จงหยวน ขุนนางบุญของไท่ผิงลิง มีไว้ใช้ที่จี้โจ เหอโจและไหวหนันเต้า ไม่ได้คิดสิ้นเปลืองไปกับเป่ยเหลียง การสู้รบจนตัวตายโดยไม่ยอมแพ้ของปากน้ำเต้าโยโจและเป่ยหมังเองก็ไม่รับการยอมแพ้ ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ ทำให้ป้อมค่ายรอบเมืองด่านว่อกงและเมืองหลวนเฮอเสียหายแทบสิ้นหลังจากหยางหยวนจ้านใช้ทัพใหญ่โจมตี แน่นอนว่า ตอนนี้ดูแล้วข้อดีข้อเสียปะปนอย่างละครึ่ง ข้อดีคือทำให้ทัพม้าเปยมังควบไปมาภายในปากน้ำเต้าได้ง่ายขึ้น แต่หากพวกเราโต้กลับอย่างทรงพลังที่สุดที่โยโจ ทัพ 35 หมื่นของหยางหยวนจ้านที่เพิ่งได้กำลังเสริมก็ลำบากแล้ว ฉูลู่ซันเอ่ยเสริมว่า คิดพลิกผันสถานการณ์การรบที่ปากน้ำเต้าโยโจบีบให้หยางหยวนจ้านไม่อาจไม่ล่าถอย อย่างนั้นพวกเราต้องทุ่มกำลังทหารม้าแหลมคมที่สุดอย่างน้อย 50,000 ตีทัพม้าหยางหยวนจ้านในช่วงสำคัญ ต้องรบคราวเดียวเผด็จศึก ดังนั้นสูญเสียเมืองหูโถไม่ได้เป็นอันขาด หากเสียเมืองหูโถ ก็หมายความว่าอาจเสียหลิวหยาและเทียฝูหลิง ด่านไวหยางก็อาจเสียไปด้วย หากแนวรบร่นไปที่บริเวณด่านชิงเหอและจ้งจง ปล่อยให้ทัพใหญ่ของตงจัวรุกเข้ามาสบายๆถึงตอนนั้นกำลังทหารม้าในมือของพวกเราจะเหลือถึง 5,000 ก็ยังยาก ดังนั้นเพื่อเมืองหูโถ อาจต้องมีคนตาย 4-5 หมื่นคนในปีที่2แห่งราชศกเสียงฝู แต่ที่ปากน้ำเต้า พวกเปยหมังต้องตายมากกว่ามาก ฉูลู่ซันหัวร่ออย่างเจ้าเล่ห์ ไม่ด้อยก็ผาซีเลยแล้ว สีเฟิ่งเหนียนสูดหายใจเข้าออกลึกๆพี่รองหยวนแต่แบบนี้ ไม่รอให้สีเฟิ่งเหนียนกล่าวจบหยวนจัวจงเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยนว่า คนในครอบครัวไม่เอ่ยวาจาปิดบังกัน จู่ๆฉูลู่ซันก็ยิ้ม ยื่นแขนมาจะโอบไหล่หยวนจัวจง หยวนจัวจงตบปัดฝ่ามือของฉูลู่ซันออกอย่างไม่เกรงใจ ข้าไม่สนิทกับเจ้า ฉูลู่ซันต่อว่า ข้าก็แค่อ้วนนิดหน่อย ท่านอ๋องก็แค่หล่อนิดหน่อยไม่ใช่หรือ เจ้าก็เลือกปฏิบัติแล้วหรือ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มแล้วเอ่ยว่า ช้าก่อนช้าก่อนเจ้าไม่ใช่แค่อ้วนนิดหน่อยและข้าก็ไม่ใช่แค่หล่อนิดหน่อย สีเว่ยสงมองฉูลู่ซันบนกระปอดกระแปด มองเป่ยเลียงอ๋องที่ยิ้มอย่างอบอุ่น และหยวนหมีขาวที่เปี่ยมความองอาจไปทางร่าง นางก็ยิ้มตามไปด้วย ผิดจากที่ทุกคนคาดการณ์ กู้ต้าจูและโจคังไม่ได้ออกจากด่านไหวหยางไปทันทีแต่นั่งดื่มสุราในเหลาสุราที่การค้าซบเซาภายในด่าน โจคังนั่งหน้าบึ้งรอสุรากับแก้มขึ้นโต ว่าอย่างไร คิดว่ายังมีปากเสียงกันไม่พอในจวนผู้พิทักษ์แดน จะมาทะเลาะกันต่อหรือ คนแซ่กู้ ยามว่างท่านอ๋องดื่มสุราสนทนากับข้า ข้ายินดีถึงที่สุดแต่กับเจ้ากู้ต้าจูที่คุยกันไม่ถูกคอ ข้าไม่อยากคุย กู้ต้าจู่ยิ้มพลางเอ่ยว่า วันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน โจเจ้อกูอย่างเจ้าหากเป็นแม่ทัพในหนันถัง กล้าพูดมากแบบนี้ ข้าได้อัดเจ้าคว่ำไปนานแล้ว ถึงตอนนั้นต่อให้วาจาไม่มีเหตุผลอย่างไร ก็เหลือข้าพูดอยู่คนเดียว โจคังไม่โมโหต่อวาจานี้ ทะเลาะก็ส่วนทะเลาะข้าเห็นเจ้าขวางหูขวางตาก็ส่วนขวางหูขวางตา แต่เจ้าทำเรื่ององอาจอย่างบุรุษในหนันถัง ข้าไม่เคยปฏิเสธ ไม่อย่างนั้น ตอนที่เจ้ามาเป็นรองผู้บังคับการทัพทหารราบ ต่อให้ข้าขวางไว้ไม่อยู่ ก็จะนำทัพไปก่อกวนป่วนประสาทท่านอ๋อง แต่เอ่ยตามจริง เจ้าน่ะโชคดีที่กู้เจี้ยนถังตีหนันถัง ถ้าเปลี่ยนมาเป็นเป่ยเหลียงของข้าตีหนันถัง เจ้ารบที่ประตูแผ่นดินก็ไม่มีประโยชน์ กู้ต้าจู่รินสุราให้ตนเองชามหนึ่ง หัวเราะเสียงเบาแล้วเอ่ยว่า ไม่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่ เป็นรองผู้บังคับการในเป่ยเหลียง สบายใจกว่าตอนป้องกันศัตรูที่หนันถังในตอนนั้นเสียอีก เพราะข้ารู้ดีว่าเมื่อเข้าสมรภูมิ พวกเจ้าทัพม้าต่อให้ขวางหูขวางตาข้า แต่เมื่อรบพุ่งเข้าจริง จำเป็นต้องตายหมื่นคนเพื่อกู้ต้าจูรองผู้บังคับการอย่างข้า พวกเจ้าย่อมไม่ใช่ตายเพื่อข้าแค่ 9,000 คน สำหรับแม่ทัพผู้นำแล้ว ไม่มีเรื่องใดสบายใจไปกว่าเรื่องนี้อีกแล้ว ดังนั้นยิ่งเจ้าด่าทอข้าอย่างไม่น่าฟัง ข้าก็ยิ่งอยากเลี้ยงสุราเจ้าสักมื้อ วันหน้าจะได้ไม่ต้องมีใครไปไหว้ใครที่สุสานตอนชิงหมิง โจคังอดยิ้มไม่ได้ พูดไปพูดมา เจ้าทำเพื่อความสบายใจของตนเองหรือ กู้ต้าจู่หัวเราะลั่น ถ้าไม่ทำเพื่อความสบายใจของตนเอง จะให้ข้าเอาหน้าไปแนบบรรทายเจ้าตอนเจ้าด่าข้าหรือ โจเจ้อกูอย่างเจ้าเป็นรองผู้บังคับการตำแหน่งใหญ่กว่าข้าหรือ โจคังอึ้งงัน ถอนหายใจพลางกล่าวว่า วันนี้พวกเราแค่ดื่มสุราไม่คุยเรื่องการทหาร เพราะคุยไม่ได้ข้อสรุปแน่ คุยไม่ถูกคอก็จริง แต่อย่างที่เจ้าว่ามา ข้าดื่มกับเจ้าได้ ไม่มีปัญหา ทั้งสองดื่มมาถึงตอนท้าย ต่างเมาไม้ ด่าทอกันไปมาอยู่นาน ทำให้เจ้าของร้านที่รู้ฐานะของทั้งคู่นึกประหวั่นพลั่นพรึง กลัววาจาไม่ลงรอยแล้วจะลงมือลงไม้กัน แต่ระหว่างที่เหงื่อการแตกพลัก เจ้าของร้านก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ทั้งสองมาเยือน ภายในเรือนเล็กที่พำนักชั่วคราวของสีเว่ยสงในจวนผู้พิทักษ์แดน สีเฟิ่งเหนียนล้วงโถใส่เบี้ยเดินหมากสองใบออกจากอก แต่สีเว่ยสงไม่รับ กล่าวว่านางไม่ได้ใช้ เขาจึงได้แต่เก็บไว้ เงียบงันไปครู่หนึ่ง สีเฟิ่งเหนียนก็ยอบตัวลงข้างรถเข็นสีเว่ยสง เอ่ยเสียงเบาว่า ท่องยุทธภพแค่3 ครั้ง ถึงเข้าใจกระจ่างในเจตนาดีที่ท่านพี่ไม่อยากให้ข้าคลุกคลีในยุทธภพ สีเว่ยสงถามว่า หมายความว่าอย่างไร สีเฟิ่งเหนียนตอบว่า ชาวยุทธก็แค่ให้ตนเองมีชีวิตไม่น่าเบื่อ แต่ในฐานะบุตรชายของสีเสี่ยว ต้องให้ตนเองมีชีวิตอย่างมีความหมาย นางส่ายหน้ากล่าวว่า ไม่ต้องยกยอข้าและอย่าพูดดีพูดวาจาใหญ่โตให้ตนเอง ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ข้าหวังให้เจ้ามีชีวิตอยู่ให้ดี ง่ายดายเพียงเท่านี้ ท่านพ่อท่านแม่ ยังมีอาจารย์เจ้า ถึงขั้นหยวนจัวจงและฉูลู่ซัน ไม่มีใครอยากให้เจ้าตายอย่างมีความหมาย อยากให้เจ้ามีชีวิตอยู่อย่างน่าเบื่อเสียมากกว่า สีเฟิ่งเหนียนถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า อย่างนี้นี่เอง